สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่ 1139 300 ปีที่แล้วผู้นำลัทธิชะตาฟ้าคนนี้ได้ทรมานพี่ชายของผู้เฒ่าพยากรณ์จนตาย ทว่า 300 ปีต่อมามันก็ถูกผู้สืบทอดความลับสวรรค์อันเป็นศิษย์ปิดสำนักของผู้เฒ่าพยากรณ์ฆ่า 200 ปีก่อนอาวุโสของลัทธิอารามทมิฬกับศิษย์ของลัทธิอารามทมิฬได้ร่วมมือกันสังหารผู้สืบทอดทวราเที่ยงแท้ลำดับ7ธุลีแดงซึ่งเป็นอาจารย์ของอาจารย์หานเฉวียนใน และผู้อาวุโสของลัทธิอารามทมิฬในวันนั้นก็คือเจ้าลัทธิอารามทมิฬในวันนี้ ส่วนศิษย์ลัทธิอารามทมิฬในวันนั้นก็คือเจ้าพยัคฆ์ขาว เรียกว่าการลงมือสังหารเจ้าลัทธิอารามทมิฬของหานเฉวียนในกับการลงมือสังหารเจ้าพยัคฆ์ขาวของเฟิ่งเทียนหวู่เป็นการล้างหนี้เลือดที่พวกมันเข่นฆ่าผู้สืบทอดทวราเที่ยงแท้ลำดับที่7ในกาลก่อน 500 ปีที่แล้วอาวุโสของลัทธิชะตาฟ้าได้ฆ่าผู้สืบทอดทวราเที่ยงแท้ลำดับ4เงาทมิฬ ตอนนี้อาวุโสของลัทธิชะตาฟ้าคนนั้นก็ได้กลายเป็นหนึ่งในปุโรหิตของลัทธิชะตาฟ้า 500 ปีต่อมาปุโรหิตคนนั้นก็ถูกเย่หยุ่งผู้สืบทอดนำเงาทมิฬทวราเที่ยงแท้ลำดับ4ปลิดชีพ กำตามสนอง มาช้าไม่ใช่ว่าจะไม่มา มองจากทั้งหมดที่กล่าวมาแล้ว7ทวราเที่ยงแท้แค่สสางหนี้เลือดในช่วงเวลาพันปีที่ผ่านมาเท่านั้น และตลอดระยะเวลา 1,000 ปีที่ผ่านไม่มีใครในลัทธิบูชาไฟเข่นฆ่าคนของเจ็ดทวราเที่ยงแท้เลยดังนั้นคราวนี้คนของเจ็ดทวราเที่ยงแท้จึงไม่ได้มุ่งเป้าไปที่ลัทธิบูชาไฟ หากกระทั่งความแค้นพันปีหลังมานี้พวกเรายังมีอาจสสางไหนเลยจะไปสู้หน้าบรรพชนได้ ไม่ทราบตั้งแต่เมื่อไหร่แต่บัดนี้ผู้เฒ่าพยากรณ์ได้ลุกขึ้นมายืนหลังตรงตาสีโคลนของมันส่องสว่างไปด้วยประกายจ้า การรุกรานของเผ่าพันธุ์ปีศาจใกล้เข้ามาแล้ว เพื่อผลประโยชน์ของเผ่าพันธุ์มนุษย์หลังความแค้นพันปีของพวกเราเจ็ดทวราเที่ยงแท้ได้รับการสสางพวกเราเจ็ดทวราเที่ยงแท้ยินดีระวังความแค้นส่วนตัวไว้ชั่วคราวหลังจากนั้นค่อยกลับไปคิดบัญชีกับสามลัทธิ สิ่งที่ผู้เฒ่าพยากรณ์กำลังกล่าวออกก็คือหลักการที่เจ็ดทวราเที่ยงแท้ในยุคสมัยนี้จะยึดถือปฏิบัติ เจ็ดทวราเที่ยงแท้ลงมืออย่างมีหลักการ แค้นพันปีจำต้องสสาง ส่วนความแค้นที่เหลือสามารถระวังไว้ก่อนได้เมื่อจัดการเรื่องราวเผ่าพันธุ์ปีศาจเสร็จสิ้นค่อยมาแยกคิดบัญชีพวกมันภายหลัง นี่เป็นการเห็นแก่ส่วนรวมของเจ็ดทวราเที่ยงแท้ หากเจ็ดทวราเที่ยงแท้ลงมืออย่างไร้หลักการจริงๆกู่ลี่และคู่แฝดหนานอกงจะเพียงลงมือกับคนแค่ไม่กี่คนเพื่อเชื่อเสียงหรือ อาศัยความแข็งแกร่งของทั้งคู่สามารถเข่นฆ่าคนในขุมพลังพวกนั้นได้ง่ายดาย อย่างไรก็ตามทั้งคู่ไม่ได้ทำเช่นนั้น อย่างไรเสียเจ้ามิอาจปล่อยให้เด็กน้อยพวกนั้นถูกปรักปรำได้เจ้าใช้เครือข่ายของเจ้าเผยแพร่เรื่องราวออกไปเถอะ พวกมันจะได้รู้ว่าครานี้พวกเรามิได้ลงมือโดยไม่เห็นแก่ส่วนรวม ผู้เฒ่าพยากรณ์หันไปมองกล่าวกับสตรีงาม อันที่จริงที่ข้ามาวันนี้เพราะคิดหารือกับท่านเรื่องนี้พอดี สตรีงามกล่าวจบก็เร่งรุดจากไป ใช้เวลาไม่นานเรื่องราวการสสางความแค้นในช่วงพันปีของเจ็ดทวาราเที่ยงแท้ก็แพร่ออกมาทั่วภูมิภาคเบื้องบน ทันใดนั้นเสียงประณามเจ็ดทวาราเที่ยงแท้ก็เงียบหายไประนาว ที่แท้เป็นเพราะสาเหตุดังกล่าวนั่นเองหากเจ็ดทวาราเที่ยงแท้เพียงสสางความแค้นพันปีจริงๆก็นับว่ากระทำได้เหมาะสมและเห็นแก่ภาพรวมแล้ว ข้าละกำลังสงสัยอยู่เชียวว่าขุมพลังเก่าแก่นี้มิเห็นแก่ส่วนรวมจริงๆหรือที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เอง สามารถเข้าใจได้ไม่ยาก ถูกแล้วหากกระทั่งความแค้นพันปีหลังยังไม่อาจสสางไหนเลยพวกมันจะสู้หน้าบรรพชนหลายรุ่นก่อนหน้าที่ตกตายไปได้การลงมือของเจ็ดทวาราเที่ยงแท้คราวนี้นับเป็นเรื่องเข้าใจได้ ด้วยมีข่าวสสางความแค้นพันปีของเจ็ดทวาราเที่ยงแท้แพร่ออกมาเสียงข้างมากในภูมิภาคเบื้องบนก็ดั่งกระแสลมเปลี่ยนทิศ ผู้ที่ประณามหลายต่อหลายคนก็รีบกลับลำยกใหญ่ ต่างหันมาเข้าใจการกระทำของเจ็ดทวาราเที่ยงแท้แทน แน่นอนว่ายังมีผู้ที่ยังประณามการกระทำครั้งนี้ของเจ็ดทวาราเที่ยงแท้อยู่บ้างยกอ้างว่าต่อให้เป็นความแค้นพันปีจริงแต่ก็สมควรเห็นแก่เผ่าพันธุ์มนุษย์ก่อนไม่น่าลงมือในช่วงเวลาล่อแหลม อย่างไรก็ตามเหล่านี้เป็นเสียงข้างน้อยไม่นานก็ถูกกลบหายไปอย่างไร้แรงทัดทานใดๆไม่น่าแปลกใจเลยว่าไฉนคนของทวาราเที่ยงแท้ไม่ลงมือกับลัทธิบูชาไฟเราที่แท้พวกมันแค่สสางความแค้นในรอบสหัสวรรษ คนในลัทธิบูชาไฟเราไม่ได้ฆ่าคนของเจ็ดทวาราเที่ยงแท้ในรอบพันปีหลังจริงๆจังหวะนี้หลายคนในลัทธิบูชาไฟอดไม่ได้ที่จะรู้สึกขอบคุณอยู่บ้าง ด้วยการเปิดตัวของเจ็ดทวาราเที่ยงแท้ เรียกว่านอกจากตัวถังซวน เจ้าลัทธิบูชาไฟแล้วตั้งแต่ชนชั้นอาวุโสเพลิงทองไปจนถึงผู้พิทักษ์ต่างตึงเครียดกันไม่น้อย เพราะสุดท้ายแล้วในเจ็ดทวาราเที่ยงแท้ก็มีผู้ที่สามารถฆ่าได้กระทั่งเซียนสวรรค์8เปลี่ยน เจ็ดทวาราเที่ยงแท้หายไปจากประวัติศาสตร์อย่างยาวนานไม่คิดว่าปรากฏตัวอีกครั้งจะสถานแดนดินได้จริงๆมิผิดเจ็ดทวาราเที่ยงแท้ปรากฏตัวออกมา อาศัยเพียงศิษย์ไม่กี่คนก็สร้างเรื่องราวอกสั่นขวัญแขวนใหญ่โตโดยเฉพาะสตรีทั้งสามนั่นแรกปรากฏก็ล้วนติดอยู่ใน20อันดับแรกของรายนามยอดเซียนกันหมด กล่าวถึงเหล่าสามสาวของเจ็ดทวาราเที่ยงแท้ข้าว่าที่น่ากลัวที่สุดก็คือผู้สืบทอดความลับสวรรค์นั่น มิผิดผู้สืบทอดความลับสวรรค์ช่างมีความเป็นมาลึกลับนักผู้สืบทอดเจ็ดทวาราเที่ยงแท้คนอื่นๆล้วนประกาศนามหมดสิ้นเหลือก็แต่นางที่บอกเพียงว่าเป็นศิษย์ปิดสำนักของผู้เฒ่าพยากรณ์ ยังมีเรื่องเต่าท้าทายสวรรค์นั่นอีก ผู้สืบทอดความลับสวรรค์นางนี้ยากต่อแยด้วยจริงๆวาจาทำนองดังกล่าวยังดังขึ้นทั่วภูมิภาคเบื้องบน ฟังแล้วทั้งหมดหวั่นหวาดกับผู้สืบทอดของเจ็ดทวาราเที่ยงแท้ไม่น้อยโดยเฉพาะผู้สืบทอดความลับสวรรค์ แน่นอนว่าทั้งหมดเป็นเพราะผู้สืบทอดความลับสวรรค์ได้บ่มเพาะเต่าท้าทายสวรรค์แถมพลังฝึกปรือของนางยังคาดว่าน่าจะบรรลุถึงเซียนสวรรค์เจ็ดเปลี่ยนเป็นอย่างน้อย ตอยามัจจุราชได้แต่อย่าไปกวนใจผู้สืบทอดความลับสวรรค์ ใครบางคนถึงกับกล่าววาจานี้ออกมา และวาจาดังกล่าวไม่ทราบเพราะอะไรแต่ผู้คนส่วนใหญ่ในภูมิภาคเบื้องบนล้วนเห็นด้วยอย่างมาก ผู้สืบทอดความลับสวรรค์รุ่นนี้น่ากลัวเกิน ในขณะเดียวกันสามลัทธิยกเว้นลัทธิบูชาไฟไม่ว่าจะเป็นลัทธิอารามทมิฬหรือลัทธิชะตาฟ้าก็ต่างทุ่มกำลังสืบหาที่อยู่ของเจ็ดทวาราเที่ยงแท้กันยกใหญ่ แน่นอนว่าพวกมันไม่คิดจะตาหาที่อยู่ของเจ็ดทวาราเที่ยงแท้เพื่อเชิญไปนั่งจิบชาสนทนายามบ่ายแต่อย่างใด แต่จะล่าตัวมาฆ่าให้ตาย สำหรับสองลัทธิแล้วการลงมือของเจ็ดทวาราเที่ยงแท้เสมือนตบหน้าพวกมันอย่างแรกผ่านให้พวกมันไม่ทราบจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนแล้วจริงๆตอนนี้มีเพียงลากตัวคนของเจ็ดทวาราเที่ยงแท้ออกมาฆ่าให้ตายถึงจะล้างความอัปยศสู่ที่พวกมันได้รับ ตอนแรกทั้งสองลัทธิก็ส่งคนมาขอความร่วมมือจากลัทธิบูชาไฟหมายให้ลัทธิบูชาไฟช่วยตามหาคนอีกแรงจะได้กวาดล้าง เจ็ดทวาราเที่ยงแท้ไปในคราวเดียว ทว่าเจ้าลัทธิบูชาไฟอย่างถังซวนไหนเลยจะเป็นตัวโง่ง ล้อกันเล่นหรือไร ตอนนี้เจ็ดทวาราเที่ยงแท้ไม่มาตยาลัทธิบูชาไฟแล้วไหนเลยลัทธิบูชาไฟจากจุดธูปเชิญมา เพราะสุดท้ายแล้วเจ็ดทวาราเที่ยงแท้ในวันนี้ก็หาได้เหมือนดั่งเจ็ดทวาราเที่ยงแท้ในอดีตไม่หากไม่แน่ใจว่าสามารถตัดรากถอนโคนได้ในคราเดียวอย่าไปยั่วยุอีกฝ่ายจะดีกว่า ตอนนี้6ใน7ทวาราเที่ยงแท้ได้ปรากฏตัวออกมาแล้ว เหลือก็แต่เพียงผู้สืบทอดหมอกพิรุณคนเดียว ไม่นานหลายๆคนก็เริ่มตระหนักได้ ว่ากันว่าตลอดประวัติศาสตร์ของดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าเราทายาทหมอกพิรุณของเจ็ดทวาราเที่ยงแท้นั้นยากจะปรากฏตัวออกมาครั้งล่าสุดที่ปรากฏตัวก็คือใต้เท้าเซียนกระบี่ฟงชิงหยาง ใช่ข้าเองก็เคยได้ยินเรื่องนั้นมาเหมือนกัน ข้ายังเคยอ่านพบในบันทึกโบราณครั้งหนึ่งเจ็ดทวาราเที่ยงแท้มีกฎอยู่ว่ามีเพียงทายาทหมอกพิรุณปรากฏตัวขึ้นมาเท่านั้นเจ็ดทวาราจึงจะออกมาโลดแล่นในใต้ล่าได้หากข้อความในบันทึกที่ข้าเคยอ่านเจอเป็นความจริง นั่นหมายความว่าตอนนี้ทายาทหมอกพิรุณได้ปรากฏตัวขึ้นมาแล้ว ลำพังแค่ทายาทความลับสวรรค์ก็น่ากลัวมากแล้ว หากผู้สืบทอดหมอกพิรุณปรากฏตัวออกมา นั่นจะไม่ทลายฟ้าเลยหรือไร เพราะสุดท้ายแล้วในบรรดาเจ็ดทวาราเที่ยงแท้ทายาทหมอกพิรุณก็คือผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด ผู้สืบทอดหมอกพิรุณช่างทำให้ผู้คนตั้งตารอคอยจริงๆวาจาดังกล่าวว่าเริ่มดังไปทั่วภูมิภาคเบื้องบนและทั้งหมดอยากรู้นักว่าที่แท้ผู้สืบทอดหมอกพิรุณเป็นใครกันแน่ แน่นอนว่าคำพูดพวกนี้ก็ย่อมดังไปถึงลัทธิบูชาไฟเป็นธรรมดา การจะกลับมาของเจ็ดทวาราเที่ยงแท้ต้องมีผู้สืบทอดหมอกพิรุณปรากฏ ยิ่งไปกว่านั้นผู้สืบทอดหมอกพิรุณมีแนวโน้มว่าจะเป็นผู้สืบทอดของเซียนกระบี่ฟงชิงหยาง เรื่องผู้สืบทอดหมอกพิรุณทายาทฟงชิงหยางนั้นไม่มีใครรู้ดีไปกว่าสามลัทธิอีกแล้ว เพราะฉะนั้นพวกมันจึงมั่นใจกว่าใคร7 ใน 10ไม่พ้นทวาราเที่ยงแท้ลำดับที่1หมอกพิรุณได้ปรากฏตัวขึ้นมาแล้วจริงๆไม่งั้นพวกเจ็ดทวาราเที่ยงแท้คงไม่กล้าหวนคืนสู่ใต้หล้าด้วยการลงมือเอิกเกริกแบบนี้เจ็ดทวาราเที่ยงแท้รุ่นปัจจุบันหากมองจากความแข็งแกร่งที่เผยออกมาที่ไร้กาจที่สุดสมควรเป็นผู้สืบทอดทวาราเที่ยงแท้ลำดับ2ความลับสวรรค์ แต่ต้องทราบด้วยว่าครั้งอดีตผู้บ่มเพาะเต่าท้าทายสวรรค์นั่นยังถือว่าเป็นผู้ที่อ่อนด้อยที่สุดในเจ็ดทวาราเที่ยงแท้ด้วยซ้ำ มิผิด ในยุคนั้นผู้สืบทอดหมอกพิรุณไร้กาจที่สุดและผู้ที่ทรงพลังรองจากฟงชิงหยางก็เป็นผู้สืบทอดทวาราเที่ยงแท้ลำดับที่3จอมเผด็จการทว่าในรุ่นปัจจุบันกลับผิดแปลกไปหมด พลังฝีมือที่เผยให้เห็นกลับมิได้เป็นไปดั่งในอดีต นั่นสิเผลอๆผู้สืบทอดหมอกพิรุณในยุคนี้อาจจะเทียบผู้สืบทอดความลับสวรรค์ไม่ได้ ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้จริงๆวาจาทำนองเดียวกันเริ่มแพร่กระจายไปในหมู่อาวุโสของสาม ลัทธิ อนิจจาพวกมันมอมีใครรู้เลยกระทั่งไม่คิดไม่ฝันด้วยซ้ำ จริงๆแล้วผู้สืบทอดทวาราเที่ยงแท้ลำดับที่1หมอกพิรุณนั้นพวกมันรู้จักกันดีต่อให้ไม่รู้จักคนก็ต้องเคยได้ยินนามเพราะชื่อเสียงของหมอกพิรุณรุ่นนี้ดังสนั่นยิ่งกว่าฟ้าร้องเสียอีก และเรื่องราวทั้งหมดเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงเวลา1 ปีที่ต้วนหลิงเทียนหายตัวไปจากภูมิภาคเบื้องบนดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋า ต้นหลิงเทียนที่อยู่ในภูมิภาคเบื้องล่างแน่นอนว่าย่อมไม่อาจล่วงรู้ความเป็นไปใดๆในภูมิภาคเบื้องบนได้เลย หาไม่แล้วเขาต้องรู้ได้ทันที ว่านามหมอกพิรุณที่เขาได้รับสืบทอดมาจากฟงชิงหยางที่แท้มันคืออะไร ตอนนี้ต้วนหลิงเทียนได้ปิดด่านบ่มเพาะพลังอยู่ในโรงเตี๊ยมที่พักแห่งหนึ่งของเมืองเหรินโม่เชิง ด้วยความที่โรงเตี๊ยมแห่งนี้เป็นกิจการของวังอัคคีสีชาติซึ่งเป็นหนึ่งในสามวังหกตำหนักขุมพลังที่แข็งแกร่งที่สุดของเผ่าปีศาจมนุษย์ เช่นนั้นแล้วการปิดด่านบ่มเพาะลังที่นี่ต้วนหลิงเทียนก็ไม่จำเป็นต้องห่วงความปลอดภัยแม้แต่น้อย มองไปทั่วทั้งเผ่าปีศาจมนุษย์เกรงว่าคงมีปีศาจน้อยตัวนักที่กล้าบุกมาหาเรื่องผู้อื่นถึงโรงเตี๊ยมที่อยู่ภายใต้การดูแลของวังอัคคีสีชาดะ แน่นอนว่าคนของวังอัคคีสีชาติก็ไม่ได้รู้เลย ว่าฆาตกรฆ่าลูกชายของรองเจ้าวังอัคคีสีชาติวูเทียนจินและศิษย์ส่วนตัวของผู้อาวุโสมากมายในวังอัคคีสีชาติจะมาซ่อนตัวอยู่ในโรงเตี๊ยมที่เป็นกิจการของพวกมันเอง หาไม่แล้วต้วนหลิงเทียนคงไม่ได้นั่งบ่มเพาะสบายใจเฉิบแบบนี้ ก่อนหน้านี้พรสวรรค์รากวิญญาณข้าถูกผนึกแต่ตอนนี้ข้ามีรากวิญญาณสีม่วงแล้วข้ามิอาจถ่วงแข้งถ่วงขาพี่เทียนได้อีกต่อไป ในขณะที่ต้วนหลิงเทียนปิดด่านบ่มเพาะเคอเอ๋อก็ไม่ได้อยู่ว่างนางเลือกจะบ่มเพาะพลังเช่นกัน ทว่าต่อให้นางอยากปิดด่านบ่มเพาะเพียงใดก็ไม่สามารถทำได้อย่างดีก็ทำได้แค่หาโอกาสบ่มเพาะพลังเป็นช่วงๆนั่นเพราะนางไม่ได้อยู่คนเดียวแต่ยังมีลูกสาวที่ต้องเลี้ยงดู สำหรับการหรูเยี่ยนนั้นตั้งแต่กลับมาถึงที่พักได้ไม่ทันไร นางก็ไปปิดด่านบ่มเพาะพลังทันที ด้วยความที่พรสวรรค์รากวิญญาณของการหรูเยี่ยนเปลี่ยนจากสีครามเป็นสีม่วงกระทั่งยังเป็นรากวิญญาณสีม่วงเข้ม สำหรับนางแล้วเรื่องราวทั้งหมดประหนึ่งฝันไป ดังนั้นทันทีที่กลับมาถึงที่พักนางก็อดใจรอไม่ไหวเร่งกลับไปปิดด่านบ่มเพาะพลังเพลิดเพลินกับความยอดเยี่ยมของรากวิญญาณสีม่วงทันที ท่านแม่แล้วท่านพ่อล่ะ ท่านพ่อไปที่ใดแล้ว ต้วนซือหลิงพอตื่นขึ้นมา สิ่งแรกที่ทำก็คือก็ถามหาต้วนหลิงเทียนก่อนใดอื่นราวกับคิดไปหาบิดา ซือหลิงเด็กดีท่านพ่อปิดด่านบ่มเพาะพลังอยู่ แต่อีกไม่กี่วันท่านพ่อก็ออกมาแล้ว ถึงตอนนั้นซือหลิงค่อยไปเล่นกับท่านพ่อดีหรือไม่ เคอเอ๋อลูบหัวซือหลิงกล่าวออกเสียงอ่อน อื้อซือหลิงจะรอท่านพ่อ ท่านแม่คือว่าซือหลิงอยากบ่มเพาะพลังบ้างซือหลิงจะได้เก่งๆแล้วช่วยท่านพ่อสู้กับคนชั่ว ขณะกล่าววาจานี้ใบหน้าเกลี้ยงเกลี้ยงปลายปนสานายกลาก็ขึ้นสีแดงด้วยความฮึกเหิมหมัดน้อยๆชูขึ้นอย่างแข็งขัน ทำราวกับเด็กน้อยอยากเป็นผู้ใหญ่ ซือหลิงของแม่เก่งมาก แต่ถ้าคิดบ่มเพาะพลังต้องรอให้ท่านพ่อออกจากการปิดด่านก่อนถึงตอนนั้นค่อยให้ท่านพ่อสอนดีหรือไม่ เมื่อเห็นลูกสาวว่าง่ายเคอเอ๋อก็โล่งใจกล่าวออกด้วยรอยยิ้ม ได้ถ้าท่านพ่อออกจากการปิดด่านแล้ว ท่านแม่ต้องให้ท่านพ่อสอนซือหลิงด้วย ได้ยินคำบอกปัดไกลๆของเคอเอ๋อซือหลิงไม่เพียงไม่เสียใจยังแลดูตื่นเต้นยินดีไม่น้อย เพราะในสายตาของซือหลิง ท่านพ่อของนางร้ายกาจกว่าท่านแม่กับท่านป้านัก หากให้ท่านพ่อเป็นคนสอน นางต้องเก่งขึ้นมากแน่ๆวันเวลาค่อยๆไหลผ่านไปอย่างเงียบงัน พริบตาก็ผ่านพ้นไปแล้ว20 วัน ฟิววะฟูฟู ในห้องปิดสนิทของต้วนหลิงเทียนอยู่ๆก็ปรากฏสายลมแรงพัดกระหน่ำสายลมแรงดังกล่าวนั้นพัดกันโชกออกมาจากร่างต้วนหลิงเทียนที่นั่งขัดสมาธิอยู่บนเตียงปานมังกรพิโรธ มันกวาดออกไปทั่วราวกับจะทำลายทุกสิ่งโดยรอบ อย่างไรก็ตามยามเมื่อสายลมที่รุนแรงดั่งมังกรพิโรธพัดอย่างเกรี้ยวกราดไปปะทะกับผนังนั้นพวกมันก็สลายหายไปอย่างไร้ร่องรอยคล้ายถูกบางสิ่งจัดการ ขณะเดียวกันร่างต้วนหลิงเทียนที่นั่งหลับตาขัดสมาธิบนเตียงก็ลืมตาขึ้น สองตาเผยประกายจ้าดั่งตะวันและดูส่องสว่างปานจะขับไล่ความมืดมิดทั้งมวล ตอนนี้กลิ่นอายพลังที่มองไม่เห็นอันแผ่ออกจากร่างต้วนหลิงเทียนอย่างเป็นธรรมชาตินั้นได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างหน้ามือเป็นหลังมือหากจะเทียบกับก่อนหน้านี้ คนให้ความรู้สึกคล้ายหมอกควันยากจับต้อง นี่น่าเหรอเปลี่ยนที่7ของขอบเขตเซียนสวนสวรรค์เปลี่ยนท้าทายสวรรค์ ทันใดนั้นต้วนหลิงเทียนก็ปริปากพึมพำออกมาเบาๆ ฟังจากวาจาที่ต้วนหลิงเทียนกล่าวรำพันแล้ว ด่านพลังฝึกปรือของเขาตอนนี้ได้บรรลุถึงเซียนสวรรค์7เปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อย เปลี่ยนที่7ของขอบเขตเซียนสวนสวรรค์นั้นเรียกว่าเปลี่ยนท้าทายสวรรค์เมื่อบรรลุถึงขอบเขตนี้ยังหมายความว่าสามารถมีอายุขัยไร้สิ้นสุดตราบชั่วฟ้าดินสลาย ที่แท้เหตุผลที่ขอบเขตเซียนสวนสวรรค์7เปลี่ยนทำให้คนเป็นอมตะได้ ก็เพราะแบบนี้นี่เอง แต่ก่อนนั้นต้วนหลิงเทียนเพียงรู้ว่าเซียนสวรรค์7เปลี่ยนจะมีชีวิตนิรันดร์หากแต่เขาไม่รู้ว่าที่แท้เป็นเพราะอะไร มาตอนนี้หลังจากที่เขาบรรลุถึงขอบเขตเซียนสวนสวรรค์7เปลี่ยนอันเรียกว่าเปลี่ยนท้าทายสวรรค์เขาจึงได้รู้ว่าไฉนผู้ที่บรรลุถึงขอบเขตนี้จะมีอายุขัยไร้สิ้นสุดตราบชั่วฟ้าดินสลาย ทั้งหมดเป็นเพราะว่า หลังจากด่านพลังบรรลุถึงขอบเขตเซียนสวนสวรรค์7เปลี่ยนแล้วชีพจรเซียนจะเริ่มผสานเชื่อมต่อเข้ากับเส้นเลือดฝอยรวมถึงเส้นพลังยิบย่อยขนาดเล็กทั้งหมดในร่างกายที่ไม่อาจสัมผัสได้ถึงมาก่อน คราวนี้เมื่อยามพลังเซียนต้นกำเนิดโคจรในเส้นชีพจรเซียนเส้นเลือดรวมถึงเส้นพลังยิบย่อยเหล่านี้ไม่เว้นอวัยวะต่างๆจะพลอยถูกพลังเซียนต้นกำเนิดเหล่านั้นขัดเกลาทั้งหล่อเลี้ยงอยู่ตลอดเวลาไปด้วยทำให้พวกมันสามารถคงสภาพเดิมพลังชีวิตไม่สูญหายและเมื่อทุกอวัยวะในร่างไม่สูญเสียพลังชีวิตไปเช่นนั้นย่อมได้มาซึ่งความเป็นอมตะ ในอดีตเปลี่ยนที่7ของขอบเขตเซียนสวนสวรรค์นั้นเป็นดั่งเรื่องลึกลับสำหรับต้วนหลิงเทียนมาโดยตลอด พอเขาได้บรรลุถึงด้วยตัวเอง จึงได้กระจ่างแจ้งทุกสิ่งอย่าง ไฉนหลังบรรลุถึงขอบเขตนี้ทำให้เป็นอมตะได้เพราะเซลล์ทุกเซลล์ได้รับพลังหล่อเลี้ยงจนไม่เสื่อมสภาพนี่เองสมแล้วที่เปลี่ยนที่7มันเรียกว่าเปลี่ยนท้าทายสวรรค์ ต้วนหลิงเทียนลอบกล่าวในใจ ผู้ฝึกตนนั้นยิ่งบ่มเพาะพลังก็ยิ่งมีอายุขัยยืนยาวมากขึ้นเรื่อยๆ ถึงจุดหนึ่งก็สามารถมีชีวิตอยู่เคียงคู่ฟ้าดิน แม้จะอยู่ในเมืองเหรินโม่เชิงถึงจะมีรากวิญญาณสีม่วงเข้มแต่ความเร็วในการบ่มเพาะของข้าก็ยังไม่เร็วเท่าตอนอยู่ในชั้น4ของเจดีย์หลิงหลงเจ็ดสมบัติ แต่ที่เทียบไม่ได้ก็เป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้จริงๆพลังวิญญาณฟ้าดินที่นี่มันเบาบางเกินไปต่อให้จะจับสัมผัสทั้งดูดซาบได้ไวแค่ไหนแต่ไม่มีให้ดูดซาบมันก็ไร้ประโยชน์ อันที่จริงแล้วหากอยู่ในสภาพแวดล้อมเดียวกันเมื่อพรสวรรค์รากวิญญาณของต้วนหลิงเทียนเปลี่ยนเป็นสีม่วงเข้มความเร็วในการบ่มเพาะหากเทียบกับเมื่อก่อนตอนมีเจดีย์หลิงหลงเจ็ดสมบัติก็พอๆกันเลย ตอนนั้นแม้รากวิญญาณของเขาจะไม่ดีเท่าตอนนี้แต่ความช่วยเหลือจากเจดีย์ก็ลบความต่างดังกล่าวลงได้ หากจะเทียบกันจริงๆความเร็วในการบ่มเพาะของเขาตอนนี้แม้จะมีความต่างกับในการก่อนอยู่บ้าง ทว่ามันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากขนาดนั้น อนิจจาด้วยความที่ภูมิภาคเบื้องล่างมันมีพลังวิญญาณฟ้าดินเบาบางเหลือเกินจึงยากที่จะนำไปเทียบกับเมื่อก่อนตอนอยู่ภูมิภาคเบื้องบนได้ เช่นนั้นความเร็วในการบ่มเพาะของต้วนหลิงเทียนจึงยังน้อยกว่าตอนเขาอยู่ในภูมิภาคเบื้องบน ทั้งหมดขึ้นอยู่กับสภาพล้อมเมื่อสภาพแวดล้อมต่างกัน ผลลัพธ์ในการบ่มเพาะพลังก็ย่อมต่างกัน และด้วยความที่สภาพแวดล้อมในภูมิภาคเบื้องบนกับเบื้องล่างมันต่างกันมากเกินไป ผลถึงได้ออกมาแบบนี้ อย่างไรก็ตามถึงจะช้ากว่าตอนอยู่ภูมิภาคเบื้องบนและมีเจดีย์อยู่บ้างแต่สุดท้ายข้าก็ทะลวงถึงเซียนสวรรค์เจ็ดเปลี่ยนได้สำเร็จ คิดถึงจุดนี้สองตาต้วนหลิงเทียนก็ทอแสงสว่างจ้าออกมาอีกรอบ หลังทะลวงถึงเซียนสวรรค์เจ็ดเปลี่ยนไม่เพียงแต่เขาจะได้รับชีวิตอมตะเท่านั้นแต่พลังเซียนสุริยันต้นกำเนิดของเขาก็ยกระดับพัฒนาขึ้นมาด้วยเช่นกัน ถึงว่าพลังเซียนสุริยันต้นกำเนิดในร่างเขาตอนนี้จะสู้พลังเซียนต้นกำเนิดของผู้ฝึกกตนทั่วไปในอีกขอบเขตไม่ได้แล้ว ทว่ามันเป็นอะไรที่แข็งแกร่งเหนือชั้นกว่าผู้ฝึกตนอื่นๆในขอบเขตพลังเดียวกันมากมายนัก ด่านพลังค่าทะลวงถึงเซียนสวรรค์เจ็ดเปลี่ยนแบบนี้ไม่ใช่แค่อายุทั้งระดับพลังที่เพิ่มขึ้นมาธรรมดาเท่านั้นทว่าพลังรบโดยรวมได้ก้าวเข้าสู่ขอบเขตใหม่อย่างสิ้นเชิง คิดถึงจุดนี้อารมณ์ต้วนหลิงเทียนย่อมบังเกิดความฮึกเหิมไม่น้อย ด้วยพลังความแข็งแกร่งของเขาเพิ่มสูงขึ้นย่อมหมายความว่าเขามีความสามารถในการปกป้องตัวเองและครอบครัวคนสนิทได้ดีขึ้นคุ้มกันให้ทุกคนปลอดภัยรอดพ้นเงื้อมือของปีศาจในภูมิภาคเบื้องล่าง พอคิดถึงเรื่องนี้จะไม่ให้เขาตื่นเต้นได้อย่างไรไหว น่าเสียดายที่ท่านผู้เฒ่าหัวไม่อยู่แล้ว พอนึกถึงจิตวิญญาณประจำเจดีย์หลิงหลงเจ็ดสมบัติอย่างผู้เฒ่าหัวขึ้นมาต้วนหลิงเทียนก็อดไม่ได้ที่ถอนหายใจเฮือกใหญ่อารมณ์กลายเป็นอ่อนไหวไม่น้อย และที่ไฉนอยู่ๆต้วนหลิงเทียนถึงได้นึกถึงผู้เฒ่าหัวขึ้นมาก็มีเหตุผลเช่นกัน เพราะในตอนที่ผู้เฒ่าหัวยังอยู่ผู้เฒ่าหัวเคยบอกเขาไว้ว่า หากพลังฝึกปรือของต้วนหลิงเทียนบรรลุถึงเซียนสวรรค์เจ็ดเปลี่ยนเมื่อไหร่ผู้เฒ่าหัวจะช่วยยกระดับปีกอีกาทองคำให้บรรลุถึงรูปแบบที่3ถึงตอนนั้นความเร็วหลังใช้ปีกอีกาทองคำ ก็จะเพิ่มพูนขึ้นอย่างมหาศาล เพราะยามนั้นปีกอีกาทองคำจะถือได้ว่าเป็นเวทพลังอันยอดเยี่ยมของระนาบเทวโลกอย่างแท้จริง ไม่มีผู้เฒ่าหัวปีกอีกาทองคำของข้าก็ไม่อาจบรรลุถึงขั้นที่3ได้ถึงแม้ขั้นที่2จะเร็วไม่น้อยและเหนือกว่าเวทพลังระดับสูงในระนาบโลกิยะทั้งหมดแต่ก็ถือว่าเป็นแค่เวทพลังเสริมเคลื่อนไหวทั่วๆไปในระนาบเทวโลกเท่านั้น คิดถึงจุดนี้ต้วนหลิงเทียนก็อดไม่ได้ที่จะถอนหายใจออกมาอีกรอบ ผู้เฒ่าหัวจากไปแล้วแบบนี้หมายความว่าเวทพลังปีกอีกาทองคำของเขาจะย่ำอยู่กับที่ไม่มีความก้าวหน้าอีกต่อไป เวทพลังอื่นๆนั้นเขาอาศัยความเข้าใจด้วยตัวเองยกระดับมันได้ หากแต่ปีกอีกาทองคำนั้นไม่อาจ เพราะเดิมทีเวทพลังปีกอีกาทองคำมันก็เป็นเวทพลังของเผ่าอีกาทองคำสามขาที่เขาใช้ได้นั้นเป็นเพราะผู้เฒ่าหัวเพาะสร้างต้นแบบเวทพลังไว้ที่แผ่นหลังของเขา หาไม่แล้วเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะเชี่ยวชาญเวทพลังนี้ได้ ครู่ต่อมาต้วนหลิงเทียนก็ฟื้นตัวศีรษะส่ายไปมาเบาๆแล้วกันไปเถอะต้วนหลิงเทียนเจ้าต้องเชื่อว่าหากผู้เฒ่าหัวเห็นเจ้าบรรลุถึงเซียนสวรรค์เจ็ด เปลี่ยนได้ในเวลาอันสั้นแบบนี้ท่านต้องยินดีกับเจ้าแน่ ต้วนหลิงเทียนกล่าวพึมพำเบาๆในใจไม่นานความขุ่นมัวดั่งหมอกควันในใจก็สลายหายไปสิ้นแววตากระจ่างท่าทีแลดูสดชื่น ราวกับเปลี่ยนไปเป็นคนใหม่ หากข้ารู้สึกไม่ผิดการปิดด่านครั้งนี้สมควรใช้เวลาไม่ถึงเดือน